จริงๆหอยนางรมมีหลายพันธุ์แต่ที่นี่ที่โดดเด่นคือตะโกมกามขาว ความเด่นของมันคือเนื้อมันจะกรอบ แล้วก็หวานแล้วก็ตัวใหญ่
โอ้โหนั่นสเปคเลยนะมีหน้าอันนี้เขาถึงได้เขาเรียกว่า GI อธิบายเรื่อง GI นิดนึงก่อนได้ไหมคือ GI คือสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์จะบอกว่าถ้าเป็นสินค้าไหนเนี่ยต้องมาจากแหล่งผลิตที่เฉพาะเจาะจงเท่านั้นถึงจะได้ตรา
ใช่
GI นะซึ่งที่นี่ได้
ที่นี่ได้ค่ะใช่เพราะว่าเราก็จะการันตีว่าของไปจากเนี้ยจะเป็นของที่อ่าวบันดอนเป็นของสุราษฎร์จริงๆ
ครับ
เราจะไม่เอาของที่อื่นมาขาย ก็คือเราจะใช้ตราเนี้ยค่ะการันตีว่ามันเกิดจากจุดตรงนี้จริงๆ
ขออธิบายเรื่องสินค้า GI เพิ่มเติมนิดนึงคือ GI เนี่ยหลายคนแบบอะไรคือสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์มันเป็นอัตลักษณ์ของผลผลิตที่อยู่ในเขตนั้นๆซึ่งเมืองนอกก็มีของแบบนี้เช่นชากาแฟน้ำผึ้งไวน์ชีสอะไรอย่างเงี้ยมันมีแต่ลัวอย่างอ่าวนี้ก็เหมือนกันที่คุณแจงบอกว่าตรงเนี้ยมันมีความพิเศษอ่าวเนี้ยมันเป็นอ่าวที่เป็นน้ำกร่อยถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ เพราะอ่าวนี้เป็นอ่าวปิด มีลักษณะเป็นตัวยู เป็นตัวยูเข้ามา น้ำทะเลไหลเข้ามา มีน้ำบนภูเขาไหลลงไป ลักษณะจะเห็นว่าน้ำไม่ได้ใสเหมือนอันดามัน จะมีความขุ่น เพราะว่ามันมีแร่ธาตุจากบนภูเขาไหลมาผสมกับน้ำทะเล
ซึ่งพอไอตัวน้ำกร่อยตรงนี้มันมี character พิเศษของมันทำให้ไอตะโกมกามขาวเนี่ยที่เราอยากจะได้เป็นพันธุ์ที่อร่อยมันชอบพื้นที่นี้ถ้าเอาแบบลึกๆเลยนะสินค้า GI ผมว่ามันจะเป็นเรื่องของ terroir ก็คือเขตพื้นที่รวมถึงภูมิปัญญาคนเลี้ยง
นี่คือข้อดีของ GI นะเพราะ GI ไม่ได้มีแค่หอยนางรมมีทุกอย่างเจาะจงตา GI ไว้เขาคัดมาให้ละคุณผมได้มาแล้วนะหนึ่งตัว
แกะสดๆเลยจากตะกี้
เฮ้ย โอ้โห เอา
ขอลองหน่อย
พี่โค้ชชิม
เครื่องดื่มเดินเครื่องดื่มเดิน
เหมือนที่บอกเลยอะกรอบตัวใหญ่สดชื่นคือมันยังไม่ได้แบบมันๆไข่ที่มันกรอบๆอร่อย